ยินดีต้อนรับเข้าสู่คู่มืออินเตอร์อีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนคีย์ลัดต่างๆ ภายในเกมนะฮะ แน่นอนครับว่าสำหรับผู้เล่นเก่าบางปุ่มอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วครับ แต่อาจจะยังไม่รู้ครบทุกปุ่มนะฮะ ส่วนผู้เล่นใหม่เนี่ยบอกเลยว่าตอนแรกอาจจะงงนิดนึงฮะไม่ต้องห่วงครับ คลิปนี้จะมาอธิบายแบบละเอียดแต่ไม่ยืดเยื้อนะครับ ดูแล้วเข้าใจแน่นอนครับ แต่แอบบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงฮะดูจบได้ใช้จริงแน่นอนครับ ก่อนอื่นนะครับขอพาเข้าไปดูหน้าจอเกมแบบคร่าวๆก่อนนะครับ มุมซ้ายบนตรงนี้เนี่ยก็จะแสดงหลอด HP MP แล้วก็ SP นะฮะ และก็เลเวลของเราครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นคีย์ลัดของเกมนะครับ เราสามารถนำไอเทมมาใส่เพื่อกดใช้งานได้เร็วๆนะครับ พวกปุ่ม Q W E A S D ประมาณนั้นนะครับ ลงมาเนี่ยก็จะเป็นช่องสกิลของเราครับ สกิลสามารถจัดได้ทั้งหมด 4 ชุดนะครับ และใช้ปุ่ม F1 ถึง F4 เนี่ยในการสลับชุดสกิลตามสถานการณ์ได้เลยครับ ถัดมาทางขวาบนนะครับจะแสดงเวลาสถานที่และก็พิกัดครับบอกให้รู้เลยครับว่าเรายืนอยู่ตรงไหนของเกมครับ ส่วนด้านซ้ายล่างเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างแชทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคุยทั่วไปกระซิบปาร์ตี้กิลหรือข้อความแจ้งเตือนจากระบบทั้งหมดก็จะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ มี trick นิดนึงนะครับ เวลาเราพิมพ์แชทเนี่ยสามารถกด Tab นะครับเพื่อสลับช่องแชทได้เลยครับ สีแชทเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามช่องที่เราเลือกครับ สีเหลืองกระซิบกดอีกครั้งนะครับจะเป็นปาร์ตี้ ต่อมาก็จะเป็นกิลครับหรือจะเป็นการโข่งนะฮะ ถัดมาด้านขวานะครับ ขวาล่างของจอเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นไอคอนที่สำคัญมากๆในเกมนะครับ อันแรกเนี่ยคือการตั้งรหัส PIN ครับไว้ล็อกไอเทมที่สวมใส่นะครับ ไอเทมในกระเป๋า และก็ไอเทมในล็อกเกอร์ครับ ช่วยป้องกันของหายหรือว่าเผลอกดผิด หรือโดนแอบหยิบออกไปนะครับ ถัดมาครับคือการผสมไอเทมนะฮะก็จะมีตารางบอกครับว่าไอเทมสามารถผสมอะไรได้บ้างครับ ไอคอนรูปรถเข็นตรงนี้นะครับคือหน้า item shop นะครับหรือว่าเราจะกดคีย์ลัดเป็นตัว U ก็ได้ครับเอาไว้ซื้อของต่างๆใน shop นะครับถัดมาครับคือหน้าค้นหาปาร์ตี้ครับหรือว่าเราจะกด F6 ก็ได้นะครับเราสามารถดูได้เลยครับว่าตอนนี้เนี่ย map ไหนมีปาร์ตี้อะไรบ้างครับและก็กดขอเข้าปาร์ตี้จากตรงนี้ได้ด้วยเลยนะครับต่อมาครับไอคอนรูปโล่นะครับคือหน้ากิจกรรมของเกมครับก็จะมีกิจกรรมทั้งหมดหลักๆอยู่ 3 กิจกรรมนะครับได้แก่ไฟฟ้านะครับหรือไทเรนี่นะฮะ KOC หรือ King of Club ครับแล้วก็ War of Inter ครับสามารถดูรายละเอียดเวลาลงกิจกรรม แล้วก็กดสมัครตรงนี้ได้ด้วยนะครับถัดมานะครับคืออันดับเทพครับหรือว่ากดปุ่ม F7 บนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับเอาไว้ดูรายชื่อมหาเทพในเซิร์ฟครับถ้าใคร on อยู่เนี่ยก็สามารถกดส่องดูไอเทมของเขาได้ด้วยนะฮะต่อมาคือการล็อกกล่องนะครับไว้เปิดปิดการล็อกกล่องครับกรณีเราได้กล่องที่ต้องการแล้วนะครับแล้วก็ไม่อยากจะเก็บกล่องเพิ่มนะครับก็กดปิดตรงนี้ได้เลยครับช่องกระเป๋านะครับหรือตัว I นะฮะเป็นที่เก็บไอเทมทั้งหมดของเราในตัวละครนะครับข้อมูลตัวละครนะครับหรือคีย์ลัดก็คือตัว C ครับก็จะแสดง status ทั้งหมดของเราฮะทั้งเลเวลพลังโจมตี ค่า HP ค่าป้องกันนะครับ รวมไว้ที่หน้านี้หน้าเดียวเลยครับ ถัดมานะครับเป็น skill ครับหรือว่าตัว K นะฮะดู skill ของอาชีพนะครับสามารถอัพ skill ได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับปาร์ตี้นะครับหรือว่ากดตัว P นะฮะเอาไว้ดูรายชื่อสมาชิกในปาร์ตี้นะครับกิลนะครับตรงนี้กดปุ่ม G นะครับดูข้อมูลกิลสมาชิกแล้วก็หัวหน้ากิลนะครับ quest นะครับกดตัว T นะครับเอาไว้ดูรายละเอียด quest ที่เรารับมานะครับหรือว่าเป็น quest ของตัวละครเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนนะครับกดตัว F นะครับเอาไว้ดูรายชื่อเพื่อนนะครับสามารถคลิกเพื่อกระซิบหรือว่า warp ไปหาได้เลยครับ minimap ครับกดตัว M นะครับดูตำแหน่งของตัวเรานะครับว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับของ map นะครับแล้วก็ยังสามารถแสดงตำแหน่งของเพื่อนในปาร์ตี้ได้อีกด้วยนะครับตั้งค่าคำพูดนะครับตัว J ฮะสามารถบันทึกประโยคที่เราใช้บ่อยได้นะครับพอเราจะใช้เนี่ยเราก็สามารถพิมพ์ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วกด alternate บวกตัวเลขนะครับตัวละครก็จะพูดประโยคนั้นออกมาทันทีครับไอเทมจาก shop นะครับหรือว่าตัว B นะฮะของที่เราซื้อมาจาก shop เนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับต้องกดออกมาก่อนนะครับมันถึงจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของเราครับโหมดเดินและการวิ่งนะครับกดตัว R ครับใช้สำหรับการสลับโหมดในการเดินหรือวิ่งครับปุ่มเมนูนะครับหรือว่ากด ESC นะฮะตั้งค่าเกมนะครับหรือว่าจะ login ดูวิธีการเล่นหรือออกจากเกมก็ได้ครับส่วนคีย์ลัดเสริมอื่นๆนะครับก็จะมี F11 นะครับสามารถปรับระยะซูมของกล้องได้นะครับหรือว่าจะเป็นปุ่ม F12 ที่เอาไว้ซ่อน UI เอาไว้ถ่ายรูปเท่ๆครับตัว V ครับเอาไว้ขึ้นรถนะฮะหรือว่ากดตัว N เนี่ยเพื่อดูข้อมูลรถของเราได้ครับตัว L นะครับเอาไว้ดู skill แล้วก็ค่าความหิวของสัตว์เลี้ยงของเรานะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือคีย์ลัดแล้วก็เมนูสำคัญภายในเกมนะครับอาจจะดูเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าคุ้นมือแล้วเนี่ยก็จะเล่นได้เร็วขึ้นสะดวกขึ้นและก็สนุกขึ้นแน่นอนครับ
RAN INTER กู number one ตอนนี้กู on the top กูกลายเป็น king อยู่บนบัลลังก์